เมื่อสักครู่นี้นะคะเราเกริ่นเอาไว้ให้หนุ่มๆเนี่ยหัวใจพองโตนะคะ <laughs> มาในเบรกนี้นะคะเรามาเจาะลึกถึงเรื่องราวของหัวใจกันบ้างละกันนะคะ
<chuckles>
ตอนนี้เนี่ย มีคนมาดูแลอยู่ข้างๆใจข้างๆกายหรือยังเอ่ยสวยขนาดนี้
อื้อฮือพูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ยังไม่มีอะค่ะเพราะ
อื ม <laughs> ยังไม่มีเลย
ค่ะพูดจริงๆเลยเพราะว่าสุอยากทำงานก่อนถ้าเกิดเวลาเรามีความรักหนูรู้สึกว่ามันจะทำให้เราการงานมันจะไม่เต็มที่
อืมเพราะมันจะแบบมีห่วงมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มี แต่ว่าหนูอยากทำงาน
โอเคนะคะก็โฟกัสไปที่งานก่อนละกันนะคะแล้วถ้าหากว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆเราล่ะสเปคมันเป็นยังไง
ใช่
สูงดำขาวหล่อนิสัยยังไงอะไรอย่างนี้
<chuckles> ก็อยากได้คนที่เขาเข้าใจเราแล้วก็
<laughs> ค่ะ
นิสัยเข้ากันได้จริงใจรักเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เจ้าชู้ไม่ชอบคนเจ้าชู้
อันนี้โฟกัสเลย
โฟกัสไม่เจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้ห้ามเลยนะคะ
อะไร ประมาณเนี้ยค่ะ
<laughs> นะคะพูดถึงวิธีการดูแลตัวเองดีกว่านะคะสวยเซ็กซี่ขนาดนี้เนี่ยมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงให้แบบว่าบลิงบลิงเลย
ค่ะก็
เคล็ดลับมีหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะก็อย่างเช่นเวลาเราพักผ่อนนะคะการพักผ่อนดีที่สุดสำคัญมากๆนะถึงยังไงอะไรมาบำรุงเราก็เถอะแล้วถ้าเกิดเราไม่พักผ่อนให้มากๆนะคะมันก็ทำให้เราดูโทรมดูหมองคล้ำได้อยากให้พักผ่อนให้มากๆอะค่ะไม่นอนดึกจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ อืม
พยายามอย่าคิดมากอะฮะ
นะคะก็เลยเป็นที่มาของความเซ็กซี่อย่างนี้นะคะเคล็ดลับง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ศิลปินที่ เรียกว่าเซ็กซี่ที่เราชอบอะคะมีใครบ้าง
ก็เป็นศิลปินใช่ไหมคะ
ศิลปินเป็นดาราก็ได้อะค่ะ
เป็นดาราก็ได้ก็จะเป็นพี่อ้ำพัชราภานะคะ
โอ้อันนี้ตัวแม่เลยนะบอกไว้ก่อน
อ้าว ชอบมากชอบพี่อ้ำมากพี่อ้ำน่ารักนิสัยดี
<laughs> อืม
เซ็กซี
สวย
่สวยเป็นคนืนิสัยดีด้วยน่าเอาเป็นแบบอย่างอะค่ะ
อ ม ใช่แล้วนะคะก็รู้สึกว่าพี่อ้ำนี่ก็เป็นไอดอลของหลายๆคนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะพูดถึงกลับมาพูดถึงเรื่องของเพลงบ้างนะคะ จากชุดที่แล้วมาจนถึงเพลงล่าสุดเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเองมีการพัฒนาการในเรื่องของการร้องเพลงไปมากน้อยขนาดไหนเอ่ย
ก็ฝึกฝน
ค่ะ
มากขึ้นใครหลายคนอาจจะคิดว่าสู่ไม่ได้ร้องเพลงแล้วเนี่ยจะร้องเพลงได้อยู่หรือเปล่า
อืม
สุจะบอกว่าสู่ร้องเพลงแล้วก็ฝึกฝนการร้องเพลงตลอดเวลานะคะสู่ยังร้องเพลงอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ก็ คิดว่าตัวเองร้องเพลงดีขึ้น
อืมดีขึ้น
ค่ะ
นะคะ
ร้องเพลงดีขึ้นค่ะ
แล้วสไตล์การร้องนี่เปลี่ยนไปไหมคะ
ก็พยายาม ร้องออกมาจากอารมณ์เพลงให้มากที่สุดถ่ายทอดอารมณ์เพลงให้ดีที่สุดค่ะประมาณเน้นอารมณ์เพลง
อืม เน้นอารมณ์เพลงเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะ
นะคะซึ้งกันทีเดียวนะคะอ่ะ เมื่อสักครู่นี้พูดถึงสเปคหนุ่มไปแล้วนะคะเห็นบอกว่ายังโสดอยู่นะคะแล้วในชีวิตนี้แบบว่าเอาแบบครั้งล่าสุดดีกว่าอกหัก อกหักครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอ่ยนานหรือยังคะ
เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันนะครับว่าสุชาดาอกหักครั้งล่าสุดเป็นยังไง อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ กลับมาเจอกันใหม่กับธนบุรีวาไรตี้ครับ
ดอกไม้สวยๆควรคู่อยู่บนแจกันของเธอ แต่ทำไมไม่รู้เธอถึงมองมาที่ฉัน แค่ดอกหญ้าอยู่กลางพื้นดิน ไม่คู่ควรเธออย่างนั้น ขอบคุณฝันดีๆที่เธอมาแต่งเติมใจ เธอก็แค่ผ่านมาเส้นทางนี้ ทางที่เธอไม่ควรเข้ามา เธอก็แค่ถูกใจกับดอกหญ้า ดอกไม้ที่ไม่เคยคบหา มันไม่ใช่รักแท้หรอกเชื่อฉัน แค่อารมณ์ที่เธอหลง ทาง จากวันนี้ก็แค่เธอเดินจากไป อย่าเอาชีวิตดีๆมาหยุดอยู่ที่ฉันเลย ให้เราเป็นเพียงคนคุ้นเคย แค่ผ่านมาพบกัน ต่อให้สองเรานั้นเห็นดี ก็ไม่มีใครเห็นด้วยทั้งนั้น ดอกหญ้ามีคู่ไม่ควรแจกัน เธอเข้าใจใช่ไหม เธอก็แค่ผ่านมาเส้นทางนี้ ทางที่เธอไม่ควรเข้ามา เธอก็แค่ถูกใจกับดอกหญ้า ดอกไม้ที่ไม่เคยคบหา มันไม่ใช่รักแท้หรอกเชื่อฉัน แค่อารมณ์ที่เธอหลง ทาง จากวันนี้ก็แค่เธอเดินจากไป อย่าเอาชีวิตดีๆมาหยุดอยู่ที่ฉันเลย ให้เราเป็นเพียงคนคุ้นเคย แค่ผ่านมาพบกัน ต่อให้สองเรานั้นเห็นดี ก็ไม่มีใครเห็นด้วยทั้งนั้น ดอกหญ้ามีคู่ไม่ควรแจกัน อย่าเอาชีวิตดีๆมาหยุดอยู่ที่ฉันเลย ให้เราเป็นเพียงคนคุ้นเคย แค่ผ่านม มาพบกัน ต่อให้สองเรานั้นเห็นดี ก็ไม่มีใครเห็นด้วยทั้งนั้น ดอกหญ้าก็ควรจะไป ตามทาง อยู่กับพื้นดิน ดอกหญ้าไม่คู่ไม่ควรจากกัน
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร 02 801 3211 ถึง 14 ไป
กินเจเพียงหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตรอดอยู่ไม่สูญสิ้น 14 ตุลาคม สมาทานศีลไหว้พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมสามปาง ร่วมพิธีกรรมณมูลนิธิอุบลรังสีจุฬามณี สักการะเจ้าแม่กวนอิมปางทิเบตปราบมารให้ลาภ ชมความงดงามวัดหนองหอยราชบุรี เจ้าแม่กวนอิมปางนั่งสมาธิองค์ใหญ่ที่สุดความศักดิ์สิทธิ์แห่งศรัทธา วัดศรีมหาโพธิ์เจ้าแม่กวนอิมปางประธาน บันดาลความสำเร็จนำมาสู่ตัวเองและครอบครัว สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ สมาชิก 999 บาท บุคคลทั่วไป 1,200 บาท โทรศัพท์ 0 2801 3211 ถึง 14 อิ่มบุญอิ่มตาสำราญใจภายในวันเดียว เที่ยวไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้ถือใบอนุญาตประกอบการธุรกิจนำเที่ยวเลขที่ 12/01930 ขอนำทุกท่านร่วมเดินทางทัวร์ทั่วไทยกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เที่ยวสนุกอิ่มบุญได้ภายในวันเดียว สักการะเทพมังกร3ส่วน3จังหวัดภายในวันเดียว ที่จะพาคุณเดินทางไปตามหาตำนานเทพเจ้ามังกรอันศักดิ์สิทธิ์3จังหวัด จากกรุงเทพผ่านฉะเชิงเทราสิ้นสุดที่จันทบุรี กินลมชมวังฟังเสียงคลื่น เริงรื่น3,000นาม กับการเดินทางที่จะพาคุณไปยังสถานที่ที่รวบรวมความรัก ความหวังในสมัยรัชกาลที่ 6 กับพระราชนิเวศมฤคทายวัน อิ่มอร่อยจับจ่ายซื้อของที่ตลาดน้ำหัวหิน 3,000 นาม และปิดท้ายพักผ่อนในบรรยากาศสบายริมทะเลหัวหินที่หาดสวนสนประดิพัทธ์ สักการะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในโลก3ปาง ปางยืน เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศ ปางเสวยสุข ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปิดท้ายร่วมขอพรกับพระพิฆเนศปางนั่ง อุทยานพระพิฆเนศจังหวัดนครนายก ไหว้พระเข้าวัดดังฝั่งธนกับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์สมัยกรุงธนบุรี ร่วมไหว้พระขอพร เสริมมงคลโชคลาภเพื่อเป็นแสงเทียนนำทางในการดำเนินชีวิตกับ9วัดดังฝั่งธนบุรี ทุกเส้นทางของการเดินทางกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีบริการรถบัสปรับอากาศทั้งขนาดกลาง และรถบัสปรับอากาศขนาดใหญ่ รวมไปถึงยังมีบริการรถตู้ปรับอากาศ VIP ทุกขนาด พร้อมทั้งยังมีประกันอุบัติเหตุให้สำหรับทุกที่นั่งอีกด้วย สนใจร่วมเดินทางท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะ ติดต่อเรา บริษัทคนธนบุรีจำกัด หมายเลขโทรศัพท์ 0 2801 3211 ถึง 14
คุณรู้ไหมหนาวนี้มีอะไร
ก็มีหมอกไง
ไม่ใช่
งั้นก็มีเธอไง
ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ
อ้าว
หนาวนี้เรามีบุญมาฝากครับ 27 พฤศจิกายนนี้ พบ unseen แห่งศรัทธากับโปรแกรมชวนกันเที่ยวเหนือ สัมผัสความเชื่อทางวัฒนธรรม เลิศล้ำปัตตภีกับการสักการะพระพุทธชินราช ตักบาตรพระอุปคุตเที่ยงคืน สักการะพระพุทธบาทสี่พระองค์ ลอยกระทงดินแดนล้านนา เดินในบาซ่ายามราตรีเพลินกันยาวๆ กับทัวร์ทั่วไทย ไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดสนใจโทรเลย 028013211 ถึง 14 หนาวนี้มีบุญมาฝากครับ
หนุ่มไปแล้วนะคะเห็นบอกว่ายังโสดอยู่นะคะแล้วในชีวิตนี้แบบว่าเอาแบบครั้งล่าสุดดีกว่าอกหัก
<chuckles>
อกหักครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอ่ยนานหรือยังคะ
อกหักเหรอคะ
อืม
อืมันไม่เชิงกับว่าอกหักอะนะคะ เพราะสุเองบอกตรงๆว่าสุก็ยังไม่เคยมีแฟนแบบเป็นเรื่องเป็นราวสักคนเลืยค่ะยังไม่เคยมีอะค่ะก็มีแบบว่าบางที
อ ม
hurt บ้างอะไรอย่างเงี้ยผิดหวังเล็กน้อยอะค่ะอกหักนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าจิ๊บจิ๊บขำๆอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> แล้วมุมมองพูดถึงมุมมองเรื่องของความรักมากดีกว่าของสุเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนี้สุก็เป็นสาวแล้วนะคะมองความรักในมุมมองตอนนี้เปลี่ยนไปกับตอนที่แล้วหรือเปล่าครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่า
อืมประมาณนั้นน่ะค่ะอกหักนิดๆเจ็บนิดๆ เปลี่ยนค่ะ เรื่องของความรักตอนนั้นมันเหมือนว่าเรายังเด็กใช่ไหมคะ เวลาเรา จะรักใครอะไรเงี้ยก็โอ้โฮเต็มที่ไม่มีเผื่อเลย
อืม
รักเขาสุดๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะเรายังเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่เข้าใจความรักว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้พอโตขึ้นเราได้พูดคุยกับคนมากขึ้นได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของเพื่อนบ้างอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรัก
อืม
ก็มาบวกกับของตัวเองนะคะ มันก็ทำให้รู้สึกว่าคิดได้มากขึ้นเวลาเราจะรักใครเราก็ต้องรักให้เป็นน่ะค่ะ
อืมนะคะอ้อนเชื่อว่าหลายๆคนคงจะ
อืม อืม
ติดภาพของสุนะคะกับเพลงอกหักเรื่องขำๆเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งด้วยนะคะอยากให้สุเนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมตอนนี้ที่กำลังแบบว่ากำลังอกหักกำลัง hurt อยู่มีอะไรจะฝากบอกไหมคะ
ค่ะก็เป็นศิลานี้ให้เพื่อนๆบ่อยนะคะ
โอ้
ก็อยากจะบอกว่า
ย <chuckles>
ถ้าเกิดว่าเรารักใครอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอยากรักให้เป็นรักตัวเองรักเขาให้เท่าตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรประมาณเนี้ยค่ะเราต้องเป็นแบบว่าคิดบวกๆเอาไว้เราต้องรักตัวเองบ้างอือฮึแล้วถึงเราจะไปรักเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ถ้าเกิดว่าอกหักผิดหวังก็ไม่ต้องเสียใจ เข้าใจว่ามันอาจจะทำใจลำบากนิดนึงแต่เราก็ต้องลุกขึ้นมาคิดเปลี่ยนความคิดทัศนคติตัวเองให้มันลุกขึ้นมาเราต้องอยู่ด้วยตัวเรานะคะ
นะคะถ้าอกหักก็ฟังเพลงของสุชาดาได้นี่นะคะ
อย่าหนักกว่าเดิมนะไม่เอานะไม่เอานะ
อย่าหนักกว่าเดิมไม่นะ <laughs> ไม่ใช่ฟังแล้วแบบว่าเฮ้ยกว่าเดิมอันนี้ไม่ได้เลยทีเดียว
ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะถ้ามีกับคนที่ผิดหวังอกหักอะไรอย่างเงี้ยนะคะลุกขึ้นมาลุกขึ้นสู้นะคะชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป
อืม ใช่ สู้
Life go on
โอเคสู้กันต่อไปละกันนะคะ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องราวของงานบ้างนะคะก็ วงการบันเทิงเนี่ยมีอะไรไหมคะที่เราอยากจะทำอีก
เอ๊ะนี่ครบแล้วนะ
ครบแล้วใช่ไหมคะ
เล่นละครเล่นภาพยนตร์ถ่ายแบบเล่นซิทคอม
อือหือ
ร้องเพลง
ร้องเพลง
เอ๊ยยังมีอะไรเดินแบบ
เดินแบบ
เดินเดินไม่ได้หรอก
แคทวอล์กอะไรอย่างนี้
ไม่อะไม่ใช่แนวเลย
ทำไมอะทำไมคิดว่าไม่ใช่ไม่ได้อะคะ
อืม
คือเราไม่ชอบหรือว่ายังไงคะ
แต่ถ้าเกิดมีโอกาสหนูก็สวยอยากลองนะคะถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองใช่ไหมไม่แน่เราอาจจะเห็นนางแบบที่บอกว่าชื่อเสียงโด่งดังนะคะสุชาดาก็ได้บนแคทวอล์กนะคะเสื้อผ้าสวยๆประมาณนั้นนะคะอ่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ได้ ขอบคุณค่ะ
มาถึงช่วงนี้เดี๋ยวให้สุชาดานะคะ ฝากอะไรถึงแฟนๆดีกว่านะคะแฟนๆที่กำลังรับชมอยู่ณตอนนี้ถึงผลงานของเรา
ค่ะก็สุหายไปนานนะคะอาจจะมีใครหลายคนลืมสุไปแล้วนะคะก็สุกลับมาแล้วนะคะก็รู้จักกันใหม่ได้นะคะสุนะสุชาดา ไวยาวัจกรนะคะอกหักเรื่องขำๆนะคะแต่ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่แล้วชื่อเพลงว่าดอกหญ้านะคะแล้วก็ยังมีผลงานอีกหลายๆอย่างตามมาอยากให้ติดตามฝากผลงานด้วยค่ะสุชาดา
อืม นะคะก็หวังว่า คงจะหายคิดถึงกันเนาะอ้อเชื่อว่าต้องมีคนหลายๆคนที่ยังคิดถึงสุชาดาอยู่นะคะชื่อนี้ก็ยังคงอยู่ในใจของหลายๆคนด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้สุจะมาโชว์เพลงของเราด้วยชื่อเพลงว่าอะไรคะ
อาได้ค่ะ ดอกหญ้า
ดอกหญ้านะคะแต่ว่าก่อนจะฟังเพลงของสุชาดาเดี๋ยวขอขอบคุณด้วยสำหรับทาคูนิประเทศไทยจำกัดนะคะโรงพยาบาลนครธนบ้านกันดากรุ๊ปแล้วก็ไอศครีมอินเตอร์เทสอร่อยถูกใจต้องเทสนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะทิ้งท้ายเอาไว้นะคะกับเพลงของสุชาดาดอกหญ้านั่นเองนะคะเห็นบอกว่าวันนี้นี่คือหน้าปก
นะคะ ค่ะ อาซิงเกิลค่ะอะฮะ
ซิงเกิลเลยนะคะเซ็กซี่มากๆนะคะเดี๋ยวเราลาไปพร้อมกับเพลงดอกหญ้าแล้วกันนะคะและอย่าลืมติดตามนะคะช่วงหน้าเรามีอะไรพิเศษดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเพียบเลยติดตามชมนะคะสักครู่เดียวตอนนี้ไปพร้อมกับเพลงนี้เลยดอกหญ้าค่ะ
อย่าเอาชีวิตดีๆมาหยุดอยู่ที่ฉันเลย ให้เราเป็นเพียงคนคุ้นเคย แค่ผ่านมาพบกัน ต่อให้สองเรานั้นเห็นดี ก็ไม่มีใครเห็นด้วยทั้งนั้น ดอกหญ้ามีคู่ไม่ควรจากกัน เธอเข้าใจใช่ไหม
ว้าวเพราะมากๆเลย
ฝากความรักไปกับสายลมอ่อนไหวให้ช่วยพัดความคิดถึงความห่วงใย ให้เธอรู้ฉันคนนี้ไม่เปลี่ยนไปแม้ไม่มีเธอในตอนนี้ โอบกอดเธอได้แค่เพียงในความฝันเพราะว่าฟ้าพรากเธอไปจากใจฉันโชคชะตาให้เรามีกันแค่นั้นรักฉันคงอยู่ไม่เคยจะเลือนหายปักใจอยู่เพื่อรักรอวันนั้นตราบจนสิ้นลมสุดท้ายฉันมาเมื่อใด วันนั้นสองเราคงได้พบเจอ ชีวิตฉันที่เหลือมีแค่เธออยู่ทุกลมหายใจแม้ชีวิตของฉันต้องเงียบเหงาเจ็บปวดร้าวเท่าไร น้ำตารินไหลร่ำร้องคิดถึงจนห้ามไม่ไหวเธอนั้นจะรู้บ้างไหม ฉันยังเป็นคนดีคือคนเดิมอยู่ตรงนี้เรื่อยไปเหมือนวันวานมีเธอและมีฉันไม่เปลี่ยนแปลงให้ใคร ให้เธออุ่นใจฉันรออยู่ทำเมื่อเธอตรงนี้จะรักแค่เธอคนนี้ ยังดูแลเก็บรักษาทุกความฝันคำสัญญาที่เรามีในวันนั้นจะสร้างสรรค์ให้เป็นจริงด้วยมือฉันไม่เคยจะลืมและยังมีความหมายปักใจอยู่เพื่อรักรอวันนั้นตราบจนสิ้นลมสุดท้ายฉันมาเมื่อใด วันนั้นสองเราคงได้พบเจอ ชีวิตฉันที่เหลือมีแค่เธออยู่ทุกลมหายใจแม้ชีวิตของฉันต้องเงียบเหงาเจ็บปวดร้าวเท่าไร น้ำตารินไหลร่ำร้องคิดถึงจนห้ามไม่ไหวเธอนั้นจะรู้บ้างไหม ฉันยังเป็นคนดีคือคนเดิมอยู่ตรงนี้เรื่อยไปเหมือนวันวานมีเธอและมีฉันไม่เปลี่ยนแปลงให้ใคร ให้เธออุ่นใจฉันรออยู่ทำเมื่อเธอตรงนี้จะรักแค่เธอคนนี้ ตรงนี้เพื่อเธอ ถึงแม้จะนานอีกนานสักเท่าไหร จะขอมีแค่เธอ ตรงนี้เพื่อเธอ ถึงแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน รักนี้มีแค่เธอ ชีวิตฉันที่เหลือมีแค่เธออยู่ทุกลมหายใจแม้ชีวิตของฉันต้องเงียบเหงาเจ็บปวดร้าวเท่าไร น้ำตารินไหลร่ำร้องคิดถึงจนห้ามไม่ไหวเธอนั้นจะรู้บ้างไหม ฉันยังเป็นคนดีคือคนเดิมอยู่ตรงนี้เรื่อยไปเหมือนวันวานมีเธอและมีฉันไม่เปลี่ยนแปลงให้ใคร ให้เธออุ่นใจ
ฉันทนไม่ได้ที่จะต้องเห็นเธอทุกข์ทรมาน
ฉันรออยู่ทำเพื่อเธอตรงนี้จะรักแค่เธอคนนี้
โดยที่ฉันไม่สามารถรับรู้อะไรได้เลย ถึงแม้ว่าวันหนึ่งสมองของฉันจะไม่มีภาพเธออยู่ แต่จะไม่มีสักวินาทีที่หัวใจฉันจะจำเธอไม่ได้ ลืมฉันเถอะนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมิสเตอร์ไก่วันนี้เราจะมาดูซิว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่ไหนกัน
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ออนเซ็นญี่ปุ่น
อยากไปวัดหนองหมี
สาธุ
คุณรู้ไหมทัวร์ทั่วไทยรวมทุกสถานที่ไว้นี่เลย สวิตเซอร์แลนด์และออนเซ็นญี่ปุ่น ชวนไปสัมผัสธรรมชาติให้อาหารแกะที่ชินเนอรี่วินเทจฟาร์ม ชมโป่งยุบการยุบตัวจากธรรมชาติ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่บ่อคลึงสักการะหลวงพ่อพระธาตุเจดีย์หลวงตกน้ำมัน บัตรราคา 1,600 บาท สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวโทร 02 801 3211 ถึง 14 สายด่วนโทร 086 788 5705 อาทิตย์ที่ 2 ธันวาคม แล้วจะรออะไรล่ะครับ
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน